อีกหนึ่งครอบครัวที่เพิ่งทราบข่าวค่ะภูมิลำเนาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันโดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยาค่ะหลังจากทราบข่าวว่าสามีไปหลบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก็จริงแต่ว่าสักพักมันเหมือนมีระเบิดมาลงแล้วทำให้แรงงานไทยที่นั่นเสียชีวิตแล้วหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็เป็นสามีของเขาที่เดินทางไปทำงานอยู่ที่นั่นนะคะภรรยาเองอยู่ที่เมืองไทยกอดลูกปลอบใจเอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะบอกกับลูกยังไงถึงภาวะที่เกิดขึ้นคุณวารุณีอยู่ในอาการเศร้าเสียใจเพราะว่าลูกเล็กค่ะคนเล็ก4 ขวบคนโต10 ขวบญาติเองก็ปลอบใจกันไม่ห่างเลยคุณวารุณีเป็นภรรยาของนายพงษ์พัฒน์สุชาติเป็นแรงงานชาวไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะคะแล้วก็ประสบเหตุจากภาวะสงครามแล้วก็เสียชีวิตเธอก็เศร้าใจเหมือนกันทางฝั่งนายอำเภอก็มาพูดคุยปลอบใจทีนี้เธอบอกว่าที่เธอเศร้าใจหนักเพราะว่าพี่ชายของพงษ์พัฒน์พี่สุรัตน์เขาไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลเหมือนกันเขาวิดีโอคอลกลับมาแล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะคุณพี่สุรัตน์เนี่ยเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าคือตอนนั้นพงษ์พัฒน์โดนระเบิดตกใส่ในตอนที่ที่พงษ์พัฒน์วิ่งไปหลบก็เลยเสียชีวิตคาที่เลยแล้วตอนนี้คนที่รอดชีวิตก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าศพก็อยู่ตรงนั้นคนที่รอดชีวิตก็ไม่รู้จะติดต่อทางการยังไงนายจ้างเองก็ไม่ได้มาช่วยเหลือพี่เขาบอกว่าได้ยินเสียงหวอดังขึ้น2 ครั้งแล้ว5 วินาทีต่อมาระเบิดมาลงทันทีฟังเสียงเลยค่ะ
กัน
ของผมอยู่ประมาณ20 เมตรนี่แหละครับ
ประมาณ20 เมตรเลยเหรอครับ
ครับ
ตอนนั้นเห็นลงร่างของพงพันธ์ไหมเป็นยังไงบ้างพงพันธ์เป็นไงบ้าง
มูนอกสะเก็ดมันจะโดนคอตรงนี้นะครับประมาณนิ้วหนึ่งเลยครับ
สะเก็ดระเบิดโดนคอ
ครับ
ทำให้เสียชีวิตคาที่เลยใช่ไหมครับ
คาที่เลยครับ
ครับผมตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นเหตุการณ์คาตาอย่างนั้นครับ
ตกใจมากเลยครับทำแรงไม่ถูกเลยครับ
อืมครับ
อุ้มน้องได้ขึ้นรถ เข้าบ้านหาทหารเลยครับ
อุ้มพงพัฒน์ขึ้นรถเลยใช่ไหมครับ
ครับอุ้มสองคนมีอีกคนนึงเขา สาหัสมากโดนที่ขาครับ
โ
เก็ดเขาที่ขาเขา
ดนที่ขาใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับ
อีกคนนึงก็ โดนเข้าเต็มๆทั้งหลังทั้งหน้าเต็มๆเลยครับ
ด้านหลัง
ทั้งสองคนนี่เสียชีวิตคาที่เลยไหมหรือเปล่าครับ
สองคน
ทั้งสองคาที่เลยครับ
สองคนเสียชีวิตคาที่ครับ
ครับผมครับ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนนึงสาหัส
ระเบิดที่ขาครับ
เราได้แสดงความจำนงกลับบ้านไหมครับ
ผมว่าจะเคลียร์เรื่องน้องก่อนค่อยกลับบ้านทีหลังครับเคลียร์เรื่อง
ศพน้องใช่ไหมครับ
พี่ชายที่ทำงานอยู่ที่นั่นก็ยืนยันข้อมูลมายังครอบครัวที่เมืองไทยค่ะทีนี้คุณวารุณีที่เป็นภรรยาของคุณพงษ์พัฒน์ก็เศร้าใจร้องไห้และในอำเภอพอทราบเรื่องก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยปลอบใจนะคะแล้วเขาเป็นสามีภรรยาที่อยู่กินกันแบบไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะทางในอำเภอก็เลยเดี๋ยวจะดูให้เรื่องแนวทางในการเยียวยาช่วยเหลือว่ามาตรการทางรัฐหรือทางราชการที่จะช่วยเหลือครอบครัวนี้จะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง
คุณผู้ชมครับสำหรับครอบครัวที่ ทราบข่าวอย่างน้อยปรากฏชื่อจะอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตอยู่ในกลุ่มผู้บาดเจ็บหรืออยู่ในกลุ่มที่เป็นตัวประกัน ยังทราบว่าเป้าหมายของครอบครัวคืออะไรแต่ครอบครัวนี้ครอบครัวของคุณสันติบุญพร้อมไม่รู้เลยว่าสันติบุญพร้อมเป็นตายร้ายดียังไงเพราะไม่มีชื่อปรากฏในกลุ่มไหนเลย แล้วจนถึงวันนี้ก็ยังติดต่อกับคุณสันติไม่ได้ คุณผู้ชมครับ ภาพล่าสุดที่ครอบครัวเขาได้รับคลิปเหตุการณ์ที่คุณสันติส่งมาให้ก่อนจะหายสาบสูญไป เป็นเสียงปืนเสียงระเบิดดังสนั่นเลยตอนนั้นเนี่ยคุณสันติยังติดต่อกับครอบครัวได้นะฮะนี่คือคลิปนี้ แล้วภรรยาคุณสันติบอกว่านี่คือคลิปสุดท้ายที่สามีส่งมาให้ครอบครัวที่บุรีรัมย์ตอนนี้เป็นห่วงมากเพราะไม่สามารถติดต่อได้เลย เช็คจากทุกสื่อประสานกับทางการกับทางอำเภอ ก็ปรากฏว่าไม่เจอชื่อสามีอยู่ในกลุ่มไหนเลยรู้จากเพื่อนแรงงานด้วยกันที่ไปทำงานที่อิสราเอลที่ถูกปล่อยออกมาโทรมาแจ้งบอกว่าสันติกับลูกน้องเนี่ยประมาณ10คนถูกจับขึ้นรถบรรทุก6ล้อไป แต่เพื่อนๆเนี่ยถูกปล่อยออกมาทีละคนทีละคนแต่สันติไม่รู้ไปไหนแล้วขาดการติดต่อตั้งแต่7ตุลาจนถึงวันนี้ ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
แล้วก็
ว่ายังไงครับ
ว่าเขายิงกันแล้วก็โทรเล่นกันคุยกันตามปกติอะค่ะ
อืม
แล้วจากนั้นแกก็วางโทรศัพท์ไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยมีแต่เพื่อนที่ทางนู้นส่งข่าวมาว่าแฟนโดนจับไปกับลูกน้อง กับรถหกล้อคันหนึ่ง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็คนที่ลูกน้องไปด้วยเขาก็หนีออกมาได้หนึ่งคนเขาก็บอกว่าโดนจับ
อืม
แล้ววันนี้ตอนเช้าประมาณ2 โมงหรือ3 โมงก็มีคนส่งข่าวมาอีกว่า คนที่ไปด้วยกันก็ออกมาได้อีกสองคนแต่แฟนหนูอ่ะกับเพื่อนอีกคนนึงยังไม่ออกมายังไม่ติดต่อยังไม่ได้
อ๋อ แสดงว่าแฟนถูกจับตัวไปกี่วันนะครับ
ตั้งแต่วันเสาร์ ติดต่อได้วันเสาร์ตอนเที่ยง แล้วก็ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ จนวันนี้ วันที่18 นี้
สิ่งที่ภรรยาทำได้ดีที่สุดคือจับมือกับลูกชายครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ที่อิสราเอลไปถึงคุณสันติผู้เป็นสามีเพราะถ้าถูกจับเป็นตัวประกันจริงแต่ทำไมเพื่อนๆคนอื่นได้รับการปล่อยตัวแต่คุณสันติสามีของเธอ ยังขาดการติดต่อไม่ได้ยังหายตัวไปแบบเป็นปริศนา
ค่ะ อีกหนึ่งคนที่ขาดการติดต่อนะคะคุณบรรณวัฒน์แซ่ย่างชาวจังหวัดน่านภรรยาเองก็เศร้าใจเหมือนกันตอนนี้ไม่รู้จะติดต่อยังไงคือทางฝั่งภรรยาเนี่ยได้รับข้อมูลจากเพื่อนที่รอดตายที่นั่นส่งข้อมูลอัปเดตมาเป็นระยะระยะแล้วนี่เป็นคลิปค่ะในจังหวะที่มีการจู่โจมเกิดขึ้นแล้วแรงงานไทยซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือบรรณวัฒน์นะคะที่ครอบครัวเขายังติดต่อไม่ได้ไปหลบซ่อนตัวอยู่ ส่วนภรรยาของบรรณวัฒน์ค่ะคุณวิชาดาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือวิดีโอคอลคุยกันกับสามีสามีบอกว่าขอดูหน้าลูกที่เกิดมาหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ลูกคลอดออกมาสามีไปต่างประเทศแล้วอะค่ะยังไม่ได้เจอหน้าเลยก็เลยคุยกันผ่านทางวิดีโอคอลอยู่ๆสัญญาณมันตัดไปเลยค่ะโทรศัพท์กลับไปก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งเพื่อนที่ทำงานของสามีเขาติดต่อมาแล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่สัญญาณมันตัดเพราะว่ากองกำลังติดอาวุธจู่โจมเข้ามาในแคมป์แล้วกราดยิงแบบไม่เลือกหน้าแล้วคุณบรรณวิทย์ ไปปิดประตูพอดีค่ะก็เลยถูกยิงเข้าที่สีข้างแล้วถูกลากขึ้นรถไปเพื่อนก็ไม่ทราบชะตากรรมเหมือนกันทีนี้เธอก็ไม่รู้ว่าสามีเป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ้าถูกจับเป็นตัวประกันแต่ว่าภาพที่ปรากฏออกมาตามข่าวก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีชื่อบรรณวัฒน์ผู้เป็นสามีเลยก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนยังไงเดือดเนื้อร้อนใจเป็นอย่างมากลองฟังเสียงดูค่ะ
ค่ะ คือวันเสาร์ค่ะ หายตัวตั้งแต่วันเสาร์ คุยกันตอน11 โมงค่ะ ยังวิดีโอคอลคุยกันดีๆอยู่ แล้วเขาก็เปิดกล้องมาว่า ตอนนี้นะเขารบกันอย่างนี้อย่างนี้นะ ยังไม่รุนแรงเท่าไหร่ หัวหน้าให้เขาไปหลบใน มีห้องห้องหนึ่งให้ คนไทยหลบค่ะ แล้วคุยกันคุยกับแม่คุยกับพ่อวิดีโอคอลอยู่ค่ะ แล้วพอสักพักประมาณ12 โมงโทรไป
ส่วนคุณบีเป็นเพื่อนที่ทำงานกับบรรณวัฒน์ที่อิสราเอลนะคะเล่าให้ฟังว่าเขาก็ติดต่อบรรณวัฒน์ไม่ได้เหมือนกันมา4วันเราคุยกับเขาผ่านทางวิดีโอคอลค่ะแล้วเขาก็ติดตามข่าวอยู่เหมือนกันนะคะก็เห็นรายชื่อเห็นข่าวตามที่ปรากฏตามสื่อว่ามีชื่อนั้นชื่อนี้ถูกจับเป็นตัวประกันแต่ไม่มีชื่อของบรรณวัฒน์เลยก็เลยไม่รู้ว่าชะตากรรมเป็นยังไง
พวกพี่ก็แจ้งไปยังสถานทูตให้เขาเช็คคนเพราะว่าเท่าที่ดูข่าวออกคนที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันไม่มีชื่อพี่วัดอยู่ข้างใน คนที่เสียชีวิตก็ไม่มีไม่รู้ชะตากรรมตอนนี้ เป็นตายร้ายดียังไง ยังไม่รู้พี่ ผมก็รอความช่วยเหลือจากทางไทยเหมือนกัน
ครับ
ทุกคนในเหตุการณ์พยายามถามหาทุกคนที่ ติดต่อหาใครใครก็ได้ที่ติดต่อได้ พวกผมติดต่อพี่วัดไม่ได้ตั้งแต่วันที่7วัน เช้าที่7ตามเวลาที่นี่
4 วันละ
เช้าที่7เพราะว่าคนที่โดนจับพร้อมพี่วัดอ่ะ ที่พี่เห็นออกข่าวสองผัวเมียไหม
ครับ
สองผัวเมียที่โดนจับอ่ะ พี่วัดโดนจับกับสองคนนั้นไปพี่แต่พี่วัดไม่ได้ออกข่าว ไม่ได้อยู่ใน ชีวิตไม่ได้อยู่ในรายชื่อคนที่
แรงงานไทยที่อยู่ที่นั่นด้วยกัน
ทุกคนในเหตุการณ์พยายามถามหา
ก็ไม่ได้รับทราบข่าวเหมือนกันนะคะว่าถูกจับไปเป็นตัวประกันหรืออยู่ไหนยังไงไม่มีชื่อของบรรณวัฒน์ปรากฏออกมารวมถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการด้วย
คนที่
ครับ
ภรรยาที่อยู่ที่เมืองไทยก็ร้อนใจเพื่อนร่วมงานของบรรณวัฒน์ที่ยังคงรอดตายและวิดีโอคอลมาเมื่อสักครู่นี้ก็รอติดต่อรับความช่วยเหลืออยู่เช่นเดียวกันค่ะ